สวัสดีครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ มื้อนี้สิพามา นี่ครับ หลังจากที่เฮาได้เฮ็ดบล็อก3หุล 15 เซนแล้วนะครับ ที่นี่ผมสิพามาอัดครับ สิแนะนำวิธีการอัด อัดจั่งใดให้มันแน่น ให้มันแน่น ให้มันแก่นนะครับ แล้วก็ขึ้นได้สูง มื้อนี้สิพาเฮ็ดชุดที่ผมขายนะครับ ชุดมือ ชุดละ 400 นะครับ ชุดนี้ จะเป็นชุดพิเศษ ชุดแรง ให้เอาใส่นี่ครับ หางกระสอนแกงเฮานี่ครับ ตาขี้เกียจกันมาประมาณนี้ ใส่เทื่อละครึ่ง เอ้ย ใส่เทื่อละหนึ่งหางซ้อนครับ หลังจากนั้นครับ เหล็กครับ เป็นเหล็กขนาด 3 หุลอ้วนนะครับ นี่ครับ ใส่เหล็กในการตอกนะครับ กะว่ามันแน่นแล้วก็ใส่เข้าไปอีกครับ ใส่ทีละซ้อนเด้อครับ ใส่ทีละหางซ้อน นี่ครับ อัดไปเรื่อยๆครับ จนว่ามันฮอดหม่องที่เฮาขีดไว้นะครับ นี่ อัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ่าไปเบิ่งตอนมันเต็มเลยนะครับ อัดไปจั่งซี้ล่ะ อัดไปเรื่อยๆ ใส่ทีละหางซ้อนแล้วก็อัด อัด อัด จนมันฮอดหม่องนี้ครับ เดี๋ยวถ่าไปเบิ่งตอนเต็มว่าผมสิเฮ็ดจั่งใด ครับผม ใกล้แล้วนะครับ ขึ้นมาฮอดนี่นะ เวลาเรา ตอกเนาะครับ ให้เราหมุนนำครับ หมุนอ้อมๆอัด หมุน ให้มันสม่ำเสมอนะครับมันจั่งสิกลม มันสิได้แน่นทั่วถึงนะครับ ข้อดีของการใช้เหล็กเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันสิบ่พับนะครับ เวลาเราอัดแล้วมันสิบ่พับ มันสิแก่นแน่นเสมอกันเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ขี้เกียจก็ใส่ให้มันสม่ำเสมอนะครับ อย่าใส่หลายเกินไปแล้วก็อย่าใส่น้อยเกินไป มันสิเฮ็ดให้บั้งไฟออกมาบ่งามนะครับ เราอัดฮอดนี่ปุ๊บให้เราอัด ฮอดหม้องเราขีดไว้นี่ครับ ให้เราอัดเลยขึ้นมาเลยครับ เลยขึ้นมาจักหน่อยจักเส้นสองเส้น ก็ได้ ใกล้แล้วครับ ชั้นสุดท้าย หมุนครับหมุนไปเรื่อยๆอัดให้มันสม่ำเสมอ บางคนเพิ่นก็ใช้ไม้อัดนะครับ แต่กี้ผมก็เคยเฮ็ดคือกันเอาไม้ทั่ง มันจะบ่ค่อยแน่นนะครับ มันจะบ่ค่อยแน่น ถ้าเราอัดบ่แน่น บั้งไฟเรามันสิอ่อนได้นะครับเวลา เรามัดยางมัดหยัง คันเราอัดแน่นเนี่ยมือเรามันสิ แก่นมันสิ เข้ากันดีนะครับ ใส่เหล็ก มือเรามันสิเข้ากันดีนะครับ นี่ครับผมอัดมาฮอด หลังจากนั้นให้เราใส่ คัตเตอร์ครับ ครับ คัตเตอร์ ตัดหม้องที่เราขีดไว้ ตัดออก เล็งให้ตรง ตัดให้ตรงนะครับ ตัดออก นะครับ ที่เราตัดออก มันสิมีความแน่นนะครับ คันเราเฮ็ดบล็อกเสมอเลย มันสิอัดแน่นบ่ได้จั่งซี้นะครับ มันสิเป็นขุย นี่ครับ หลังจากที่เราตัดออก บ่ลงเลยนะครับ แก่นแฮง คันพี่น้องหรือ FC ท่านใดเฮ็ดได้จั่งซี้นะครับ รับรอง ขี้เกียจสูตรนี้บินดีครับ ขึ้นดี ถ้าเฮ็ดตามผมเด้ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อขี้เกียจชุด 400 ไปกับผมเนี่ย ชุดพิเศษเนี่ย นี่ครับ เฮ็ดแบบนี้แหละ รับรองบ่ผิดหวังครับ หลังจากที่เราตัดออกแล้วนะครับ เราสิใส่ผ้าเทปในการปิด เอาเทปดำครับ ปิด 3 ถึง 4 ชั้น แค่นี้ก็พอแล้วครับ เราก็พันแบบ พันผ้าเทปล็อกไว้ เรียบร้อยครับ 3 หุล 15 เซน ทางที่เราพันผ้าเทปนี่สิเป็นทางก้นนะครับ เป็นทางก้น เดี๋ยว EP ต่อไปผมสิสอนวิธีการเจาะรู ใส่กาบกล้วยแล้วก็มัดยางนะครับ เจาะรู โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ด ก็ลองเบิ่งเด้อครับ ลองเฮ็ดแบบผมเบิ่งครับ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจให้บ่าวต้นคนศรีสะเกษนี่เด้อครับผม ขอบคุณครับ